สัททุลวิกกีฬิตฉันท์ สิบเก้า จากเรื่องสามัคคีเพศคำฉันท์ทำนองเสนาะ ดังนี้ค่ะ
จอมทัพมคธราชทยาทพยุหกรี ทาสู่วิสาลี นคร โดยทางอันพระทวา ระเปิดนรนิกร หรือรอจะต่อรอน อะไร เบื้องนั้นท่านคุรุวัตสการทิชะก่อไป นำทัพชเนนไทยมคต เข้าปราบลิชวิคัต ติรัชชนบท สู่เงื้อมพระหัตถ์หมด และโดย ไปพักต้องจะกะเกณฑ์นิกายพหลโรย แรงเปลืองระดมโปรย ประยุทธ์ ราบคาบเศรษฐะเสด็จ ลุราชะคฤหอุด ดมเขตบุเรศดุจณเดิม